ในลำดับต่อไป จะได้แสดงธรรมเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติ ในการอบรมจิตให้สงบ การทำสมาธิ <coughs> คือทำใจให้สงบแน่วแน่เป็นหนึ่งนั้น ต้องมีการฝึกอบรมจิตของตนอยู่บ่อยๆ จะต้องเป็นผู้ที่ ตั้งจิตตั้งใจเอาใจใส่อยู่เสมอ อย่านึกแต่เพียงเวลาใหญ่ คือเวลาค่ำคืนหรือเช้ามืดที่ไหว้พระสวดมนต์เท่านั้น ในเวลาอื่นๆ ก็ควรตรึกนึกถึง เช่นเดียวกัน แม้จะมีเวลาเพียงน้อยหนึ่งของจิต ก็ใช้เวลาน้อยนั้นนึกถึงอารมณ์ของการภาวนา มีพุทโธเป็นต้น สะสมอารมณ์เหล่านี้ คือความสงบ ภาวนาให้เกิดความสงบแก่จิต และให้จิต ระลึกถึงอารมณ์ของการภาวนาอยู่เสมอบ่อยๆ ก็จะทำให้จิตเกิดความสงบง่าย สภาพของจิตถึงแม้จะเบาและไว แต่เมื่อมีความตั้งใจแล้ว ก็จะยอมรับในสิ่งนั้นโดยไม่ยากนัก ซึ่งสามารถจะฝึกได้ ด้วยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าวันใด ใจดีเป็นปกติ ก็นึกถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นอารมณ์ และตั้งจิตอธิษฐานปล่อยวางสิ่งอื่นทั้งปวงอันเป็นนิวรณ์หรืออกุศลธรรมต่างๆ แล้วตั้งใจปฏิบัติคือภาวนาไปในความมีสติ ถ้าวันใด เราผ่านการงานมามากและมีปัญหายุ่งยากอยู่กับการงานนั้น จนติดเป็นอารมณ์มาจะถึงนั่งสมาธิด้วย ข้อนี้ ต้องหาอุบายปล่อยละวาง อารมณ์เหล่านั้นเสียก่อน สิ่งใดที่เป็นอารมณ์อันขัดขวางต่อการภาวนาจิต สิ่งนั้นนับว่าเป็นภาระที่หนัก ภาระอันใดที่หนัก ควรทิ้งควรปล่อยควรวาง ในภาระเหล่านั้นเสียก่อน เพราะภาระเหล่านั้นเป็นเครื่องถ่วง ไม่ให้ถึงซึ่งความดีคือความสงบนั่นเอง อีกประการหนึ่ง ในคราวใด จิตมักจะเหิมเกริมหรือคะนอง มากเกินไป ก็พยายามนึกถึงอารมณ์ที่เป็นตรงกันข้าม คือธรรมสังเวช ธรรมสังเวชก็ได้ หรือให้เป็นอสุภะ ให้เห็นว่ากายนี้ไม่งามก็ได้ เป็นกายคตาสติ กายนี้เป็นของปฏิกูลก็ได้ หรือจนในที่สุด นึกว่าชีวิตของคนเรานั้น ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน วันคืนล่วงไปล่วงไป พาเอาชีวิตเข้าไปใกล้ ต่อมรณะภัย ซึ่งท่านเปรียบไว้ว่า น้ำในแม่น้ำ อันฝนตกมาจากภูเขา จนอิ่มเต็มแม่น้ำ น้ำนั้นจะไหลลงไปสู่ที่ต่ำคือที่มหาสมุทร แล้วก็ไม่เคยกลับย้อนขึ้นมาอีกฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็เหมือนกัน วันคืนล่วงไปล่วงไปไหลเข้าไปสู่ความตาย ไม่เคยไหลกลับ ย้อนตามเดิมจากแก่เป็นกลางคน จากกลางคนเป็นคนหนุ่ม จากคนหนุ่มเป็นเด็กไม่มีเลย มีอาการอย่างเดียวเช่นน้ำที่ตกจากที่สูง แล้วก็ลงไหลที่ต่ำไม่กลับมาอีกเลยฉันใดก็ฉะนั้น มันพิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ด้วยความเป็นจริง เพื่อให้จิตเกิดความสลด และจะได้แสวงหาที่พึ่ง เพราะคนเรานั้น เวลารู้ว่ามีภัยมาถึงตน จึงพยายามนึกถึงที่พึ่งว่าอะไรจะเป็นที่พึ่งดีแก่ตนที่สุด ก็จะพยายามนึกถึงสิ่งเหล่านั้นถ้าเราได้เคยฟังธรรมะได้เราเรียนธรรม ได้ปฏิบัติธรรมมาเป็นพื้นฐานที่ดีแล้ว ครั้นเมื่อถึงเวลาอารมณ์อันใดเหตุการณ์อันใด จะทำให้เกิดความจนตรอกต่ออารมณ์นั้น หรือต่อสิ่งนั้นๆก็จะเป็นเหตุให้มีสตินึกถึง กรรมฐานต่างๆที่ได้รับคำแนะนำไว้นึกถึงความแก่ความเจ็บความตาย ความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสรีระร่างกายในความเป็นไปอย่างนี้เป็นอารมณ์ จะทำให้จิตเกิดความอ่อนน้อม และยอมปฏิบัติหรือ ตามปฏิบัติตามคำสอนที่ได้ยินได้ฟัง คือคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น รวมความว่าสภาวะจิต ถ้าผิดปกติ ต้องหาอุบายแก้ไข ถ้าจิตเป็นปกติ ก็ภาวนาไปด้วยความมีสติ และจะเพิ่มพูนปิติ ให้มากขึ้นเพิ่มพูนขึ้นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในกุศลความดีต่างๆก็ได้ เพื่อเป็นกำลังของตนในการปฏิบัติ พึงหาอุบายให้กับจิตใจของตน โดยสมควรแก่เหตุดังกล่าวมานี้ ก็จะทำให้เราเกิดความเฉลียวฉลาดรู้เท่าทันอารมณ์ และแก้อารมณ์ต่างๆให้ตกลงได้ ซึ่งก็จะพบความสงบนั่นเอง ดังนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจสำรวมจิตสำรวมใจของตน นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงมีพระเมตตาแก่สรรพสัตว์ในโลก นึกถึงคำสั่งสอนธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ เพื่อมุ่งให้บุคคลเป็นคนดีไม่เป็นคนชั่ว ให้ตั้งอยู่ในที่ดีไม่ตกไม่ที่ชั่ว นึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงมีแก่สรรพสัตว์ในโลก หวังเพื่อให้เขาเหล่านั้น รู้ตามความเป็นจริงว่าอะไรไม่ดีควรละอะไรดีควรเจริญ แล้วให้ตั้งต้นอยู่ในคุณงามความดีด้วยประการต่างๆอันจะเป็นการกันหรือป้องกัน หนทางที่จะไปสู่อบายภูมิหรือสถานที่ต่ำได้แก่กิเลสาวะด้วยประการทั้งปวงได้ ความรู้จักที่มีใช้สติปัญญาดังได้กล่าวมาแล้ว จะเป็นหนทางที่ให้เกิดภูมิธรรมคือปัญญาของตนและตั้งใจปฏิบัติไป เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไปเมื่อชำระจิตใจของตนให้ปกติแล้ว ก็ตั้งใจภาวนาพุทโธด้วยความมีสติ ยับยั้งป้องกันอารมณ์ที่เป็นอกุศล ไม่ให้เกิดขึ้น ส่งเสริมบุญกุศลหรือความสงบที่เกิดขึ้นแล้ว ให้มากขึ้นให้นานขึ้น ซึ่งจะเป็นธรรมะ ให้ปรากฏกับจิตใจของตน ตามคำสอนเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจปฏิบัติดังกล่าวมาเพื่ออบรมจิตของตน ให้ถึงธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป